หลายคนถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำเหลืองเสียหรือน้ำเหลืองเสียสมดุลสัญญาณเตือนของระบบน้ำเหลืองเสียหรือระบบน้ำเหลืองแปรปรวนนั่นได้แก่ในส่วนข้อที่1ก็คือมีอาการลมพิษผื่นคันภูมิแพ้หรือแม้แต่กระทั่งนะคะเอ๊ะทำไมผมเราเนี่ย หนังศีรษะนะคะมีรังแคอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่เริ่มมีสัญญาณเตือนนะว่าระบบจัดการของเสียผิดปกตินะคะที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มของเรื่อง ทางเดินหายใจหลักๆนะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเยื่อบุโพรงไซนัสนะคะภูมิแพ้หรือแม้แต่กระทั่งหนักกว่านั้นก็คือเรื่องของหอบหืดนะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มที่2นะคะว่าเอ๊ะทำไมเป็นไม่หายสักทีหรือเจออากาศแปรปรวนหรืออากาศเปลี่ยนฝนเริ่มครึ้มๆมานะหรือเริ่มเจออะไรละอองที่แบบแปลกๆมีตัวกระตุ้นเนี่ยเริ่มคึดๆที่จมูกหรือเริ่มมีการอักเสบนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่2นะคะที่3นะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุหรือคนที่สะสมของเสียไว้เยอะๆนะคะก็จะเริ่มปวดตามข้อนะคะตามนิ้วตามข้อต่อต่างๆนะคะเริ่มอึนๆมึนๆนะคะแล้วก็พวกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกข้อนิ้วนะคะข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านั่นเองมีอาการเนี่ยทั้ง3กลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจภูมิแพ้ทางผิวหนังบางคนเจอแดดนิดนึงก็จะเขาเรียกนะมีรอยคันเป็นปื้นนะหรือบางคนก็มีอาการร่วมด้วยทั้งปวดข้อทั้งบวมทั้งตึงไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่การสะสมของเสียที่พยายามจะเอาออกแล้วออกไม่ได้คือมันสะสมจนเกินพิกัดประมาณนั้นนะคะสารพิษที่ว่านะคะมาจากไหนได้บ้างนะคะหลักๆก็จะมา3ทางนะคะทางอาหารนะคะอาหารก็รวมถึงน้ำดื่มนะที่มีการปนเปื้อนด้วยนะคะแล้วก็ทางอากาศนะคะอากาศที่มันไม่ปกตินะสารพิษทางอากาศนะคะแล้วก็ข้อที่3นะคะก็ข้อนี้นะมักจะเหมือนใกล้ตัวนะแต่บางคนเนี่ยลืมก็คือสารพิษทางอารมณ์นะหรือที่ทางการแพทย์เขาบอกว่าตัวคอร์ติซอลนั่นเองนะคะแต่ละคนเนี่ยมีอาการมากน้อยนะคะทำไมเป็นไม่เหมือนกันทั้งๆที่อากาศเหมือนกันอาหารโต๊ะเดียวกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันในร่างกายของแต่ละบุคคลนะเพราะว่าตัวของภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาจะพยายามโปรเทคตัวเองเมื่อมีสิ่งกระตุ้นเข้ามาอย่างเช่นเจอขนแมวเจออากาศนะคะชื้นๆหรือเจอกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะก็จะมีอาการรบกวนทำให้มีอาการดังกล่าวนะคะกำเริบขึ้นมานั่นเองนะคะแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้วต้องทำอย่างไรทั้งๆที่เราก็รักษากันมานานเนาะก็ไม่หายสักทีหลักๆเลยค่ะเขาเรียกว่าคืนสู่สามัญนะเราทำอะไรกับเขาเราเอาสารพิษเข้าร่างกายเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเรารู้แล้วว่าสารพิษมันเยอะเราก็ต้องดับพิษร้อนนะถอนพิษไข้ที่เราถูกสอนกันมานะเสร็จแล้วนะพยายามกำจัดพิษ ทุกช่องทางนะคะทีนี้พอมันกำจัดออกแล้วเนี่ยก็จะทำให้เลือดสะอาดพอเลือดสะอาดนะคะเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้นแล้วก็ประกอบกับเราหาอะไรที่รับประทานพวก ส่งเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่มากขึ้นนะคะ อีกวิธีการหนึ่งเลยนั่นก็คือเราปรับเรื่องอาหารนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าอาหารอะไรเป็นตัวไปกระตุ้นนะคะทำให้เราเกิดอาการแพ้ขึ้นมานะคะ ก็งดเลี่ยงละหลบให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยก็คือการดื่มน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเป็นกลไกหลักในการขจัดสารพิษสารปนเปื้อน แล้วก็ช่วยปรับสมดุลของกลไกของน้ำในร่างกายหรือระบบน้ำเหลืองนั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายจะช่วยระบบการเผาผลาญและการกำจัดของเสียนั่นเอง